มาฮะ อันนี้ก็คุยต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ ที่เราเรียนเรื่องโลกไปมันก็จะมี หลายอันใช่ป่ะเปลือกโลกคือผิวนะครับ ลองนึกภาพว่าโลกเหมือนส้มอย่างเงี้ยผิวส้มเปลือกโลกนะครับเนื้อส้มนะเนื้อส้ม แกนโลกก็เนื้อใน <laughs> ส้มไม่มีแกน ไม่เป็นไรมันก็มีเนื้อนอกเนื้อในอะไรเงี้ยนะฮะเป็นลักษณะนั้น มี3ส่วนเนาะเปลือกโลกเนื้อโลก mantle นะครับแล้วก็แกนโลกนะคอนะแกนโลก ทีนี้ ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างในผิวโลกเนี่ย เรา ไม่ค่อยรู้จักมันหรอกเพราะว่าเราลงไปไม่ถึงนะครับ แล้วถึงแม้ว่ามนุษย์มีเครื่องมือเครื่องจักรที่มันเจาะได้35กิโลเมตร50กิโลเมตรลงไปในพื้นดินอ่ะ พอมันไปถึงชั้น mantle ซึ่งเป็นหินหลอมเหลวเนี่ยมันก็ร้อนมากนะครับ ร้อนมากเป็นพันองศาเนี่ยไอ เครื่องจักรเราก็จะเสียหายนะครับมันก็จะไปต่อไม่ได้ เพราะนั้นไอ้ทุกๆอย่างที่เรา สร้างขึ้น ที่มนุษย์เจาะลงไปอ่ะ เราเจาะอยู่แค่เปลือกโลกเท่านั้นเองนะเราไม่เคยเจาะลงไปลึกถึง mantle เลยมันลึกไม่ได้นะครับลงไปไม่ได้นะ ทีนี้ธรณีสันฐานคืออะไร คือลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลให้เกิดธรณีสันฐานต่างๆก็คือรูปร่างนะพูดง่ายๆรูปร่าง ในประเทศไทยเราพบว่ามันมีหลายหลายหลายอย่างเลย เช่นที่ราบลุ่ม น้ำทะเลที่ราบสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะธรณีสันฐานเห็นไหม ประเทศไทยจะไม่มีสิ่งนี้ฮะ glacier ภูเขาน้ำแข็ง นะ Mountain Peak
มีคนแปลกเต็มมา
ใช่ไหมประเทศเราจะมีสิ่งนี้มี วัลเล่หุบเขามีอะไรเนี่ย cascade แนวสันน้ำตกอะไรเงี้ยมีแคนยอนเราก็ไม่มีนะ แคนยอนก็คือพวก ที่มันถูกกัดเซาะนะฮะจะเป็นกัดเซาะด้วยน้ำก็ได้หรือว่าจะกัดเซาะด้วยลมก็ได้เนื่องจากว่าประเทศเราอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรที่มันสุดโต่งนะครับ เราอยู่ใน
ไม่อยู่กลาง
เราอยู่กลางๆเพียงแต่เรามีสุดโต่งอยู่เรื่องเดียวคือความร้อนนะร้อนมากเลย <laughs> เพราะเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร
เรื่อง iconic บ้านเรา
นะฮะเราอยู่
ที่อากาศร้อนๆในวันที่ไปชายหาดที่
ใช่เพราะเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะฮะ <laughs> ดังนั้นเราจะไม่มีพวกนี้ glacier อะไรเงี้ยไม่มี Mountain Range River อ่ะ River เรามีนะฮะ <coughs> อะไรเนี่ย tributary ไม่รู้คืออะไร hill คือเขานะ hill เรามีนะฮะเทือกเขาอะ plain ทุ่งราบที่ว่างนะฮะ seafront ชายหาดนะครับ cliff ก็คือหน้าผา นะฮะ island ocean จริงๆแล้วในรูปนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เรามีแต่เขาไม่มี คือป่าชายเลนครับ เรารู้จักป่าชายเลนไหม
รู้จัก
ป่าชายเลนก็คือ
ป่าที่เป็น ตรงริมทะเลที่มัน
ใช่ประโยชน์ของมันคืออะไรครับประโยชน์ป่าชายเลนคืออะไรรู้ปะ
เอาไปบำรุงรักษาผิวได้
เอาอ๋อหมายถึงเอาโคลนไปรักษาผิวเหรอ
คือเอาแบบว่าไปดูแลผิวคล้ายๆเป็นครีมทาหน้า
ไม่น่า work มันสกปรก <laughs> ทะเลตอนนี้สกปรกแต่ถ้าทะเล100 ปีที่แล้วอาจจะได้ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้สกปรกมาก ไม่ work ฮะไม่ work มีเอาประโยชน์อย่างอื่นนะประโยชน์อย่างอื่น มีอะไรอีกประโยชน์
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจงั้นพี่เล่าให้ฟัง ป่าชายเลนเนี่ยนะ มันจะมีเยอะในประเทศอย่างเราครับคือภูมิภาคอย่างเราแถบเส้นศูนย์สูตรนะฮะมีป่าชายเลนเยอะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีแนวปะการังเยอะด้วยเพียงแต่ตอนหลังมันโดนทำลายไปเยอะนะแนวปะการังอะเราก็เหลือน้อยละ ทีนี้ป่าชายเลนยังเหลืออยู่เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์มองเห็นน่ะแล้วมนุษย์ มักจะแคร์สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเองก่อนนะครับปะการังก็สำคัญแต่เรามองไม่เห็นทุกคนไม่ใช่ทุกคนจะเห็นเราก็ไม่ค่อยแคร์แต่ป่าชายเลนเนี่ยเราเห็น นะครับถ้า อย่างบ้านน้องเนี่ยถ้าวิ่งไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรื่อยๆนะมันก็จะออกทะเลได้นะในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นอย่างนี้ของบ้านเรามันจะอยู่แถวๆนี้โค้งๆเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็ออกทะเลได้ตรงนี้คือแบบปากแม่น้ำอะนะครับ ป่าชายเลนมันจะอยู่แถวๆนี้อยู่ตามพวก seafront เนี่ยเพียงแต่ว่าบริเวณที่เป็นป่าชายเลนเนี่ยมันไม่มีหาดครับผมไม่มีหาด เพราะนั้นเล่นน้ำไม่ได้นะน้ำมันจะแบบเป็นดินดินเลนเลนอ่ะ เล่นไม่ได้ลงไปก็ดำเลอะนะฮะ ข้อดีของป่าชายเลนคือเป็นที่อนุบาลแหล่งน้ำหมายความว่า ไม่ใช่แหล่งน้ำเป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำ หมายความว่าสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลอะครับ เวลาที่เขาอยู่ในทะเลไม่ได้หรอกทะเลมันกว้างแล้วมันก็ลึกใช่ป่ะเวลาที่เขาตัวเล็กๆเนี่ยเขาต้องขึ้นมาอยู่ บนขอบทะเล ทีนี้ถ้าเกิดขอบเป็นชายหาดเนี่ยมันก็เสร็จมนุษย์เสร็จอะไรไปกินเรียบร้อยใช่ป่ะเข้าถึงง่าย เพราะนั้นไอ้พวกลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ย มักจะไปอยู่บริเวณที่เป็นป่าชายเลนครับ ก็ทำให้มีโอกาสรอดมากขึ้นมีต้นไม้ไปหลบไปซ่อนอะไรเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเราจะพบว่าตรงที่มีป่าชายเลนเนี่ย จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ครับ พวกปลาพวกหอยพวกอะไรพวกนี้จับที่ป่าชายเลน ยกตัวอย่างวันก่อนที่พี่ไปทะเลพี่ก็ไปทะเลที่เป็นป่าชายเลนเพราะนั้นพี่เล่นน้ำไม่ได้แต่สิ่งที่พี่ได้กลับมาคือปลาเยอะเลยนะ พี่ไปคุยกับแม่ค้าครับแม่ค้าเขาบอกว่า
ปลาตี
ฮะ
ปลาตี
ปลาตีนกินไม่ได้ <laughs> ไม่รู้กินได้บอกไม่เคยกินนะ แต่พี่ได้ปลากระบอกมาปลากระบอกรู้จักไหมที่รูปทรงเหมือนกระบอกที่เราเรียนวันก่อนนะฮะ พี่ได้ปลา รูปร่างเหมือนผีเสื้อ พี่ได้ปลากุเลา พี่ได้ปลา อะไรไม่รู้อะ ปลากระพงก็มีอะไรพวกเนี้ย แต่ปลากระพงไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะแต่ไอปลากระบอกกับปลากุเลาเนี่ยแม่ค้าเขาบอกว่า มันมี เหมือนเป็นช่องน้ำอ่ะ ที่ปลาจากทะเลเขาจะว่ายขึ้นมาตอนกลางคืนตอนที่น้ำมันขึ้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะตื่นแต่เช้าแล้วเขาจะไปจับปลาหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านเขาจะเป็นแบบแม่น้ำเป็นช่องน้ำเนี่ย นะฮะก็จะได้ทุกวันแล้วก็เอาปลามาตากแห้งแล้วก็มาขาย อันนี้คือแบบดี <laughs> ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะฮะแล้วก็มีกินได้ทุกวัน ดังนั้นแล้วเนี่ยธรรมชาติพวกนี้มันก็ให้อาหารกับมนุษย์นะเนี่ยคือประโยชน์ของป่าชายเลนโอเคมันเที่ยวไม่ได้มันสกปรกนะสกปรกในที่นี้หมายความว่าถ้าเราลงไปเล่นแล้วก็เลอะเลอะโคลนนะครับไม่เหมือนชายหาดนะฮะ กรุงเทพมีป่าชายเลนนะ มีทะเลด้วยนะกรุงเทพอ่ะมีอยู่หน่อยนึงอยู่ตรงบางขุนเทียน ถ้าเลยกรุงเทพไปก็เป็นสมุทรสาครก็เป็นป่าชายเลนสมุทรปราการก็เป็นป่าชายเลน น้องจะเจอชายหาดก็คือน้องต้องลงไปข้างล่างอ่ะแถวประจวบเนี่ยจะเริ่มมีชายหาดหรือน้องขึ้นไปทางภาคตะวันออกแถวแถวชลบุรี ชะอำอะไรเงี้ยเป็นชายหาดแรกๆนะครับ นอกนั้นระหว่างทางเป็นป่าชายเลนมาทั้งหมดเลยนะฮะ เห็นไหม เอาล่ะ กลับมาคุยต่อ ธรณีสันฐานหรือว่า landform เนี่ยก็คือลักษณะของผิวโลกนะฮะที่มี รูปพรรณสันฐานที่แตกต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นภูเขาที่ราบสูงถ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของธรณีสันฐานประเทศไทยอ่ะ มันจำแนกตามลักษณะของวัสดุที่ประกอบเป็นพื้นที่นั้นๆนะเป็นหน่วยของธรณีสันฐานนะครับ การกำเนิดต่างๆเนี่ยแบ่งออกเป็น6แบบเป็นอะไรบ้างดูแบบที่1 ธรณีสันฐานที่เกิดจากการทับถมของตะกอนน้ำทะเลและตะกอนน้ำกร่อยครับในพวกนี้ก็คือที่เราคุยเมื่อกี้ป่าชายเลนนะเป็นยังไงธรณีสันฐานที่เป็นชายหาดนะสันทรายชายฝั่งนะครับ <coughs> แป๊บ <coughs> รู้สึก เหมือนอากาศแห้งเราพูดเยอะเอาใหม่ ปรับแอร์ไปก่อน <coughs> พวกนี้ก็จะพบ บริเวณกว้างนะ เนี่ยภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้นะฮะ ภาคกลางตรงกรุงเทพเนี่ยก็พอมีบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะของชายหาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบเล่นชายหาดเราก็ต้องไปได้2ที่คือภาคตะวันออกกับภาคใต้นะ นี่ธรณีสันฐานที่เป็นที่ลุ่มต่ำเนี่ย ระหว่างสันทราย พบบริเวณกว้างในจังหวัด นราธิวาส มีลักษณะเป็นน้ำขังตลอดทั้งปีเป็นน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยด้วยนราธิวาสอยู่ตรงภาคใต้นะครับ3จังหวัด4จังหวัดภาคใต้อยู่ใต้ๆเลยนะ อันนี้ก็จะดูยากเพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่เราไปไม่ถึง คือมันไปยากมันอยู่ใต้เกินนะฮะแล้วก็ ช่วง ไม่ใช่ช่วงหลังนะคือจริงๆเขามีปัญหากันมาตลอดที่ว่ามีเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไม่ได้นะไปไม่ถึงนะครับ ธรณีสันฐานที่เป็นลุ่มน้ำทะเลท่วมถึงนะฮะ เป็นที่ราบเรียบ เป็นหาดเลนอันนี้ก็จะพบเป็นบริเวณก้นอ่าวไทยก้นอ่าวไทยก็คือแถวๆบ้านเราเนี่ยแหละนะสมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีอีกนิดนึงคือตรงคาบสมุทรทางภาคใต้แต่ว่าต้องเป็นฝั่งตะวันตกนะฮะไม่ใช่ฝั่งตะวันออกนะฝั่งตะวันออกมักจะเป็นหาดทราย ฝั่งตะวันตกจะเป็นสภาพป่าชายเลนแล้วก็เป็นเกาะนะฮะ ลักษณะสันฐานเนี้ยส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยป่านะป่าชายเลนป่าชายเลนมีต้นไม้อยู่2ชนิดหลักๆครับคือกงกลางกับแสม เคยเห็น2ต้นนี้ไหม
เคย
ไอ้ต้นไม้ป่าชายเลนเนี่ยรากมันจะแบบ โผล่ขึ้นมานะต้นแสมรากพุ่งขึ้นมาต้นกงกลางรากมันจะค่อมลงไปนะฮะ จึงทำให้ มันเป็นสิ่งกีดขวางอ่ะ สำหรับปลาตัวใหญ่เข้ามาไม่ได้และปลาตัวเล็กก็เข้าไปซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะ อันนี้คือสาเหตุที่พี่บอกว่ามันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะครับ คือทุกชีวิตมันก็ต้องเอาตัวรอดใช่ป่ะแต่ถ้ามันไปอยู่ริมชายหาดอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางรอดอ่ะโดนปลาตัวใหญ่กินหมดนะ ต้องไปอยู่ที่ป่าชายเลนก็จะรอดนะครับ ดังนั้นป่าชายเลนจึงเป็นแหล่งที่มีสัตว์น้ำเยอะ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารนะฮะมนุษย์ก็ถ้าไปอยู่แถวนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ เราลองนึกภาพนะว่าเราอยู่กรุงเทพใช่ป่ะ ทุกๆครั้งที่เราจะกินน่ะที่เราจะมีกินน่ะเราต้องไปไหนไปตลาดใช่ไหมถ้าเราไม่ไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตสิ่งที่เราทำคืออะไร
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไปเซเว่น
ซื้อ ไปเซเว่น
ไปซื้อข้าวของสำเร็จรูปมากิน
ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ อย่างที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะอยู่ป่าชายเลนแล้วก็มีน้ำผ่านเข้ามาตอนเช้าๆมีปลาว่ายเข้ามา เราเอาแหวางเข้าไป หรือว่าเราเอากล่อง ใส่อาหารเข้าไปแล้วตอนกลางคืนปูเข้ามากินตอนเช้าเราก็ได้ปูหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องซื้อเลย <laughs> อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ อะไรแนวๆนี้นะ อ่ะสันฐานที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำทะเลแล้วก็น้ำก่อยนะฮะท่วมถึงมาก่อนเนี่ยก็จะอยู่ถัดจากน้ำทะเลท่วมเข้ามานะเป็นพื้นที่ราบเรียบ บริเวณกว้างในภาคกลางตอนล่างนะครับ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มที่เป็นตะกอนทับถม จากลำน้ำแล้วก็ลมพัดมาทับถมฮะ พวกนี้เห็นชัดๆเลยก็คือพวก ตรงบ้านเราเนี่ยปากแม่น้ำอ่ะ ตรงบ้านน้องอ่ะตรง แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ มันจะมีตรงที่เป็นส่วนโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยา มันจะมีดินยื่นออกมานะอย่างเงี้ยเรียกว่าตะกอนทับถมนะครับ ธรณีสันฐานที่ ราบน้ำท่วมถึงเป็นยังไง ก็จะเป็น พื้นที่ส่วนที่เกิดตะกอนมาทับถมกันนะมีอายุไม่มากเนี่ยเช่นบริเวณสองฝั่งแม่น้ำสายสำคัญนะครับโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากว่า เจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่รวม อะไรนะปิงวังยมน่านใช่ป่ะ มารวมเป็นสายเดียวเป็นเจ้าพระยานะครับเพราะนั้นตะกอนหรือว่าเศษดินเศษอะไรจาก แม่น้ำทางภาคเหนืออะไรพวกนี้ มันก็จะมาอยู่กับเจ้าพระยานั่นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เจ้าพระยาน้ำมันขุ่นนะฮะเคยสังเกตไหมว่าเจ้าพระยาน้ำขุ่น
คือ
แม่น้ำเจ้าพระยาสีอะไรฮะ
สีออกจะ น้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อน
แม่น้ำนะเธอไม่ใช่ทะเล
ออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลเทาๆนะเพราะว่ามันคือเศษตะกอนเนี่ยตะกอนมันเยอะนะฮะเป็นแม่น้ำปลายละ นะครับ เราก็จะเกิดพวกดินที่มาพอกจากตะกอนพวกนี้นะฮะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ บริเวณลุ่มแม่น้ำเนี่ยลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างอะสุพรรณบุรีถ้าตอนบนนะใช่ไหม อยุธยาใช่ไหมฮะแล้วก็ไล่มายันกรุงเทพสมุทรปราการอะไรพวกนี้ เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วคนสมัยก่อนน่ะพออุดมสมบูรณ์เขาก็ทำไงเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันปลูกข้าวก็ขึ้นโยนอะไรไปก็ขึ้นอะไรเงี้ย นะฮะน้ำก็มีพอทำเกษตรได้คือสมัยก่อนเราอ้างอิงกับเกษตรถูกป่ะ พอมันคนเยอะปุ๊บมันก็เกิดเป็นเมืองขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราสังเกตนะเมืองต่างๆมันจะอยู่ริมแม่น้ำครับทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลย เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากการสร้างเมืองด้วยเทคโนโลยีฮะเราเริ่มต้นจากการสร้างเมืองด้วยลักษณะทางภูมิประเทศครับผมนะฮะ จะไม่เหมือนในต่างประเทศนะในต่างประเทศเนี่ย เขาจะไม่อิงกับเรื่องพวกนี้ อย่างอเมริกาเงี้ยมันเป็นประเทศที่พื้นที่เยอะ บางทีบางเมืองไปอยู่กลางทะเลทรายเลย <laughs> เอาทำถนนเข้าไป ทำทางน้ำทางแก๊สอะไรเข้าไปแล้วก็สร้างเมืองขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน ของเราเมืองจะอยู่ตามลุ่มแม่น้ำต่างๆ อ้าวล่ะ ลานตะพักลำน้ำขั้นต่ำคืออะไรวะ <laughs> อันนี้งงๆนะมีพื้นที่ราบเรียบนะฮะที่เกิดจากการทับถมของตะกอนพวกนี้มีอายุมากนะฮะสองฝั่งแม่น้ำสายสำคัญเหมือนกัน ลานตะพักลำน้ำขั้นกลางขั้นสูงอะไรก็ว่าไปหลายปีเนี่ยสันฐานที่เป็นเนินตะกอนรูปพัดนะครับเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ปากแม่น้ำนะในส่วนของปากแม่น้ำเอาละกลุ่มที่3คือธรณีสันฐานที่เหลือจากการตกค้างจากการกัดกร่อนครับ พบในที่ราบสูงครับก็แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะที่ราบสูง ก็จะมีหุบเขามีเนินเขาพื้นที่ก็จะเป็นลอนลูกคลื่นอะไรเงี้ยว่าไป เราเคยไปพวกอะไรนะภูหินร่องกล้าอะไรอย่างงี้เคยไปไหมเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย เคยไปไหม
ไม่นะ
ไม่เคย ในประเทศไทยเราเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างฮะ ที่แบบไปแล้วรู้สึกประทับใจ
ก็ เคยไปเที่ยว เคยเที่ยวภาคเหนือแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายถ้าไปล่างๆเลยก็ไปสงขลา ไม่ก็ ฉะเชิงเทรา
อ่า แปลว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังไม่ค่อยได้ไปเนาะ
ไม่ค่อยได้ไปเพราะเหมือนไปโคราช
อืม โอเค ฮะจริงๆแล้วประเทศเราอ่ะเป็นประเทศที่มีที่เที่ยวเยอะมาก อืม ชอบทะเลก็มีทะเลชอบน้ำตกก็มีน้ำตก ชอบ อะไรนะ หนาวหนาวก็มีภูเขาให้ขึ้นนะทางภาคเหนือเรียกว่าดอย ทางภาค อีสานเรียกว่าภูใช่ไหม ทางภาคใต้เรียกว่าอะไรเทือกเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเราก็มีเขื่อนหลายๆเขื่อนที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะน่าเที่ยว อันที่4นะฮะ ธรณีสันฐานที่เป็นเนินลาวา เป็นที่เหลือของภูเขาไฟอันนี้จริงๆมันจะอยู่ตรงแนวที่เป็นภูเขานะภูเขาเนี่ยด้านใต้ของภาคอีสานบริเวณภาคตะวันออกอะไรเงี้ยนะครับ ประเทศไทยไม่มีสิ่งนี้เยอะนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนแนวที่เปลือกโลกมันชนกันพอดี ด้วยเหตุเนี้ย ที่เราไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยตรงแนวที่เปลือกโลกชนกันเราก็จะไม่ค่อยมีธรณีสันฐานที่เป็นไอ้ภูเขาหรือว่าเป็นลาวาเยอะมากแต่มีบ้างนะมีบ้าง แล้วเราก็จะปลอดภัยจากพวกแผ่นดินไหวด้วยนะครับ เราไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหว ไม่เหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่นก็แผ่นดินไหวบ่อยเพราะว่าเขาอยู่บน เปลือกโลกที่มัน ชนนะแล้วมันก็ยังขยับเขยื้อนอยู่นะครับ ธรณีสันฐานแบบอะไรเนี่ยคาส เกิดจากการละลายตัวของหินปูนพวกนี้ก็จะเป็นถ้ำนะเป็นอุโมงค์อันนี้จะมีเยอะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีเยอะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แบบที่เป็นเขาแล้วก็ทิวเขา มีทางภาคเหนือภาคตะวันตกภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือมีประปรายแต่ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวคุยอีกแป๊บหนึ่งนะการผุพังอยู่กับที่เป็นอะไรอยู่เฉยๆก็ผุพังได้สังเกตป่ะหินเนี่ยมันจะมักจะมนๆตรงนี้เหมือนใกล้ๆนางเงือกป่ะ <laughs> เหมือนแถวสงขลาไหม ตรงนี้ นะสังเกตว่ามันจะมนๆนะฮะ การผุพังที่เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ หินต่างๆอันพวกนี้มันจะเห็นชัดๆเลยอย่างถ้าเราไปน้ำตกเนี่ย แล้วไปหยิบหินที่น้ำตกขึ้นมาดูเราจะพบว่าหินที่น้ำตกเป็นก้อนมนๆครับเคยสังเกตป่ะ ก้อนมนๆกลมๆเพราะว่ามันโดนน้ำกัดเซาะจนเหลี่ยมมันหายไปหมดแล้ว <laughs> มันกลายเป็นมนๆกลมๆนะพวกนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้มันผุพังเกิดจากต้นไม้เนี่ยรากต้นไม้เห็นไหม มันเข้าไปกินดินกินหินนะครับแล้วมันก็แทรกตัวเข้าไปใน หินมันมีรอยแตกอ่ะ แล้วรอยแตกเนี้ยมันก็มีความชื้นอยู่ข้างใน ต้นไม้เนี่ยเขาต้องการน้ำเขาจะวิ่งหาตรงที่มีความชื้นเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งเข้าไปในรอยแตกของหิน พอวิ่งเข้าไปเกิดอะไรขึ้นฮะ พอต้นไม้โตรากมันโตมันก็จะเบียดหินออกมาหินมันก็จะแตกนะครับลักษณะนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนกับทางที่มี ท่าทางข้างบนอ่ะทางยุโรปหรือทางอะไรพวกนี้ที่มันมีน้ำแข็งอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือในหิน มันก็มีความชื้นแล้วพอหน้าหนาวปุ๊บมันมีน้ำแข็งน้ำแข็งขยายตัวออกมาปุ๊บหินก็แตกได้เหมือนกันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดจากธรรมชาติต้นไม้หรือว่าน้ำขยายตัวหรืออะไรเงี้ยก็ ทำให้เกิดการผุพังของหินนะครับทางกายภาพนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนะว่าหินมีกี่แบบ โครงสร้างโลกเป็นยังไงสิ่งมีชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนนะเกิดจากการกระทำของพืชเนี่ยที่พี่เรามันมีรอยแตกมันก็เข้าไป นะครับมันก็ชอนชัยนะรากก็ชอนชัยเข้าไปในหิน นะนานๆขึ้นมันก็ ร้าวมากขึ้นแล้วมันก็แตกนะ การกระทำของสัตว์ก็ได้สัตว์บางอย่างเจาะเนื้อหินนะครับทำให้หินเป็นรูก็ได้ แล้วก็การกระทำของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ตัวดีเลยนะฮะเพราะมนุษย์ทำทีคือภูเขาหายไปทั้งลูกนะครับ <laughs> เราเคยไปสระบุรีไหม
งานก็ผ่านนิดหน่อยแต่ไม่ได้ไป มาก
โรงเรียนหลายๆโรงเรียนชอบพานักเรียนไปสระบุรีไปเข้าค่ายอะครับเคยไปเข้าค่ายที่สระบุรีไหม
มันเคยไปค่ายลูกเสือแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อจังหวัดอะไร
อ่าฮะมันก็จะมีสระบุรีก็จะมีสองอย่างที่เจ๋งๆก็คือฟาร์มโคนมนะฮะ มีวัวแบบตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แหล่งผลิตปูนซีเมนต์นะผม มันจะเป็นภูเขาที่เป็นหินปูนนะ แล้วเราจะเห็นว่าภูเขามันแหว่งฮะ <laughs> ถ้าเราขับรถผ่านนะนั่งรถผ่านเราจะเห็นว่าภูเขามันแหว่งฮะแหว่งแบบแหว่งไปเลยอ่ะแหว่งน่าเกลียดเลยอ่ะเหตุผลที่มันแหว่งเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไปเอาหินตรงนั้นอ่ะออกมาเพื่อที่ไปทำปูนซีเมนต์ครับ เพราะนั้นการกระทำของมนุษย์เนี่ยนะ ทำลายเปลือกโลกเยอะกว่าพืชและสัตว์อีกนะครับ เจาะเข้าไปเอาหินมาทำปูนทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ เกิดจากลมก็ได้ทานน้ำแข็งที่พี่เล่าให้ฟังว่าน้ำมันเข้าไปมันก็ทำให้หินมันแตกออกมานะฮะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความร้อนความเย็นอะไรต่างๆนะครับมันก็แตกได้ ถ้าเรา เคยสังเกตพื้นถนนเนี่ยถนนมันจะมีรอยบากเคยเห็นไหม รอยบาก หรือถ้าเกิดน้องไปไบเทคเคยไปไบเทคไหมบางนา
เคย เคย
ตรงลานจอดรถอะครับมันจะมีรอยบาก แล้วเหมือนลานจอดรถมันจะมีรอยห่างด้วยคล้ายๆว่าปูนชิ้นนั้นมันลอยขึ้นมาจากพื้นนะครับ เหตุที่เขาต้องทำถนนให้มันมีรอยบากหรือว่าลานจอดรถให้มันมีรอยห่างอะไรพวกนี้ สิ่งเหล่านี้อยู่บนสะพานอยู่บนทุกที่เลยนะ เพราะว่าเขาป้องกันการขยายตัวครับคือประเทศเรามันร้อนเนี่ยพอปูนโดนความร้อนมันจะขยายตัวพอขยายตัวปุ๊บมันชนกันปั๊บมันก็ร้าวมันก็แตกเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราสังเกตเห็นได้นะฮะแล้วก็ผุพังทางเคมีไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะการผุพังการกร่อนก็จะเกิดหินเกิดดินต่อไป นะครับ โอเค ประมาณนี้